กลุ่มมิตรผลก็ให้ความสำคัญกับเยาวชนมาโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้จริงๆก็แสดงความยินดีกับทางโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะครับ ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ช่วยสังคมนะครับ ช่วยทำให้เยาวชนเนี่ยได้เข้ามากลับมานะครับ ใกล้ชิดกับศาสนานะครับ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นโครงการที่มันมีการถ่ายทอดออกไปด้วยเนี่ยก็ทำให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างนะครับ สังคมไทยหรือสังคมต่างชาติในโลกนี้ก็ตามนี่นะครับ เปลี่ยนแปลงไปได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรู้เนี่ยเด็กๆน้องๆก็พัฒนาตัวเองอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ความจุดแข็งหรือจุดที่เป็นจุดดีของสังคมไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องคุณธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทางที่ถูกแล้วนะครับ มีความรู้แล้วก็มีโครงการดีๆนำคุณธรรมกลับเข้ามานะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับสังคมไทยครับ